จังหวัดอะไรเอ่ยมาเลยจ้าเป่าเย้
ซับ ขอนแก่น
มีอยู่แล้วจ้ะ
<laughs>
แต่มีหนึ่งจ้ะ
โอ้ย
มหาสารคาม
ไม่มีจ้ะ
สุพรรณบุรี สุพรรณบุรี
ไม่มีจ้ะ
สิงห์บุรี
ไม่มีจ้ะ
เชียงใหม่
มีจ้า
มันไปมาวังหัน
หนึ่งจ้ะ
ข่อยบ่ได้ไปเชียงใหม่
อุดร
มีจ้ะ สอง
โอ้ เชียงราย
มีจ้ะ หนึ่ง
อุทัยธานี
ไม่มีจ้ะ
กระบี่
ไม่มีจ้ะ
อุตรดิตถ์
ไม่มีจ้ะ
ห่วย
ภูเก็ต
มีจ้า
ปาด ภูเก็ต
สอง
ภูเก็ตแล้วติ
สอง จ้ะ
พังงาค่ะ
พังพะพะพัง
พังงา
ไม่มี
คือเฮ็ดทาสิจิ้มแถวบ่มีติ
ไม่มีจ้ะ
พัทลุง
ไม่มีจ้ะ
ปัตตานี
ไม่มีจ้ะ
ผ้าข่อยลงไต่ข่อยก็ไปน้ำแล้ววะ
กรุงเทพ
ไม่มี
แลนขึ้นมาไว้แท้นราธิวาสค่ะ
ไม่มีจ้ะ
เอิมระยองฮิ
มีจ้ะ
โอ้ยก็ไปมาวางหันเนาะ
ระยองฮิสั่น
สามจ้ะ
หนึ่งสองสองสามระยองฮิสั่น
ตราดค่ะ
ไม่มีจ้ะ
จันทบุรี
ไม่มีจ้ะ
ปราจีนบุรีค่ะ
ไม่มีจ้ะ
น่าน
ไม่มีจ้ะ
สระบุรีค่ะ
ไม่มีจ้ะ
ตรัง
ไม่มีจ้ะ
ลพบุรีค่ะ
ไม่มีจ้ะ
อิหยังวะ สละเอ้าไปละเตะ
อีหยังไปแล้ว
สมุทรปราการ
ไม่มีจ้ะ
นครนายก
อะไรนะ
นครนายก
อะไรนะจ๊ะ
จังหวัดนครนายกค่ะ
ถูกต้อง
ห่วยเท่าไหร่คะ
สองค่ะ ต่อค่ะ
ลำปาง
ไม่จ้ะ
อู้ ลำปางเมืองไม้ใหญ่
สี่
ว้าวหนึ่งสองสามสี่
คุณแม่ตามไม่ทันนะจ๊ะ
บุรีรัมย์ค่ะ
กรรมการมี
บุรีรัมย์ค่ะ
กรรมการมีผู้เดียว อ่า ลำพูน
ไม่มีจ้ะ
สกลนคร
ไม่มีจ้ะ
อันนั้นนะ
นี่หยัง
พะเยา
ไม่มีจ้ะ
จันทบุรีไปไปขั้นนี่
ไม่มีจ้ะ
บ่มี
ชลบุรี
มี สองจ้า
ไปเล่นน้ำทะเลหนึ่งสอง
อ่างทอง
มีจ้า
อืม
สองจ้า
กาญจนบุรี
ไม่มีจ้ะ
เลยไปไปเลยไปเลยละค่ะเลยไปเลยมีบ่ค่ะ
เลยไปใส่
เลยไปทางไหนก็ได้ค่ะเลยมีบ่ค่ะเลย
สิเลยไปใส่
เลยมีค่ะ
ว้านั่นเห็นบ่
มีสอง
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
เขาหมายถึงมีสองลูก
โอ้
สองบวกสองเป็น
สี
โอเคสี่ค่
่
ว่าแม่นสองบวกสองได้สามตียาย
ะ
โอ้ยหนัวหนึ่งสองสามสี่อืม
โอ้ แม่ห้องสอน
ไม่มี
ถ้าแลนขึ้นไปอีกเชียงรายค่ะ
ไปแล้ว
ไปมาแล้ว
ไปมาแล้ว
อืม
พิจิตร
มีจ้ะ
โอ้พี่จิต
เมืองสาละวัน
สี่อีกแล้ว
ว้าวหนึ่ง
พี่จิต
สองสามสามสี่
พี่จิตแล้วแม่นบ่เพชรโอ้ยเพชรบูรณ์ไปแล้วเนาะค่ะเนาะ
ไม่มีจ้ะ
เลยไปเลยมาอยู่นี่ล่ะเพชร เดี๋ยว
อ่ากาฬสินธุ์
ค่อยไปแล้วค่อยไปแล้ว
กาฬสินธุ์ถิ่นน้ำดำ
กาฬสินธุ์ไม่มีจ้า
อัน หนองคายแล้วค่ะ
ไข่แห้งบ่
ค่ายแห้งอยู่
มีจ้ะ
โอ้ยนั่นเห็นบ่
อ้าอะไร
สี่จ้า
นั่น หนึ่งสองสามสี่
นครพนม
ไม่มี
นครพนม นครราชสีมา
ไม่มี
นครปฐม
ไม่มี
เฮ้อ
เหลือจังหวัดยังโอ้ยมันบ่แม่นจังหวัด
กระทุ่มแบนโอ้บ่แม่น
ไม่มี
โอ้โหโอ้ย
ใช่ยังวะ
ไปไหม
ตีเจ้ากระทุ่มแมน
เออ
อ่าลพบุรี
ไม่มี
เอ่อ ปทุมธานี
ไม่มี
เออ <laughs> ค่อยไปใส่มาแน่วะ
โอ้ยหลายมองโพดอ้อมทีบอยู่นี่
พังงา
ข้างหน้าข่อยไปแล้วเออ
ไม่มี
อันมุกดาหารมีบ่คะ
มุกดาหารมีค่ะ
มุกอีกแล้วข่อยมาถือกันกับมุก
สอง
เออ เฮ้ย
บึงกาฬ
ไม่มี
เอา บึงกาฬเป็นจังหวัดติ
เป็นแล้วค่ะจังหวัดที่เจ็ดสิบเจ็ดค่ะ
ติ อ่าเดี๋ยวด้วยค่ะ ขอนแก่นสารคามยโสธร
ไม่มี
อันนั้นนะ
อันหยัง
อันนั้นนะ
เออ
สระแก้ว
ไม่มี
โอ้ไปไส้แก้วเหรอติ
<laughs> ไปทั่วเทียบแล้ว
เออไปทั่วทีบแล้วเดี๋ยวนี้
จนกว่ามันสิพอแล้วไปสองงวดนี่
เดี๋ยวด้วยค่ะ เอ้ย เออมันอยู่แถวนี้มันมีบ่งไหนวันแน่วะ อันอันร้อยเอ็ด
ไม่มี
สุโขทัย
สุโขทัยมีค่ะห่วย
อ๋อ
ถ้าได้สองนี่จบแล้วนะ
ไป ไปดู
สุโขทัยไปเบิ่งหยัง
เมืองเก่า
สองค่ะ
เออพอดี
เมืองเก่า
สุโขทัย
หนึ่ง
โอเค
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำก็อร่อยนะสุโขทัยน่ะ
พี่เพชรชนะค่ะ
มาเอาแบงค์ใหญ่ๆจะพายายแปรไปกินก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย
เอาเดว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 โอ้ อย่ามาได้สิบบาทไปล้างถ้วยซอยเขาเด้อล่ะ
ก็บ่ได้ไปทันแล้ว
โว้ยโว้ยโอ้
ว้า
ยี่สิบบาทค่ะ เก่งมาก
เป็นน้ำไม่ยี่เปลี่ยนแล้วร้องเสียงดัง
เออสิบ่ห่วงเสียงดังมันสิได้บ่
เดี๋ยวยายแปรจะหมุนให้ดู
สิบบาทคือเก่าวะติ
การที่ได้สิบบาทเป็นยังไง
ฮะ เจ้า
กินกรรมการให้เรียบกินกรรมการให้เรียบ
โอ้ เพิ่นได้ลอยอยู่
สิบบาทมันเต็มกระปุกแล้วบัดนี้สิเอากระปุกละร้อย
เดี๋ยวพี่เพชรจะเอาสิบบาทมาพี่เพชรเอาให้ดูหน่อย
กรรมการคือวางฉัน
มา
ไปเอาแบงค์ใหญ่ๆกินกรรมการให้เรียบกินกรรมการให้เรียบ
เอาให้มันได้เอาให้มันได้ กรรมการว่าอยากกรรมการว่าอยากได้เท่าไหร่ให้เขาได้เท่าไหร่นะสิบบาทเอาให้มันแล้วซะคัน
เอาอย่างนี้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ เหลือแต่แบงค์ใหญ่ๆทั้งนั้น